Toyota Fortuner คันนี้นะครับนี่เจ้าของมาพอดีเลยนี่กำลังแอบถ่ายอยู่นี่เจ้าของมาคุยเรื่องวินหลังหน่อยครับ นี่ผมไม่เคยเห็นนะครับคุณอะไรครับผม
ผมสุพัฒน์ครับ
คุณสุพัฒน์นะคุณสุพัฒน์เข้ากล้องหน่อย วินหลังนี่ไปทำที่ไหนนะครับ
ผมไปทำแถวอ่อนนุชครับแต่ว่าพอดีจำร้านไม่ได้
พร้อม
แต่ว่า เจ้าของร้านเขาก็ดีมากเลยครับ ผมบอกคอนเซปต์เขา
ครับ
ว่าไม่เปลี่ยนกันชนนะเพราะรถเนี่ยจะใช้เป็นประจำทุกๆวัน
ไม่เปลี่ยนกันชน ครับ
ทาง ร้านเขาก็จัดให้ครับ โดยการมีเหล็กข้างหลังนะครับยึดกับแชสซี
ครับครับ เดี๋ยวต้องสร้างถาดก่อน
สร้างถาดนี้พิเศษครับ
ตัวนี้ต้องสร้างถาด สร้างถาดพิเศษ
ยืดกันอย่างดี
ยึดกับแชสซีโอไป งานก็โอเคมากเลยนะนี่เนียน
ครับแล้วก็
เนียนนะพ่นสีเก็บ
ไปทำ powder coat อีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ อีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับแล้วก็มาติดตั้งครับ
ครับ
ยางอะไรยังอยู่นะครับ
ตำแหน่งยางอะไหล่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนแล้วทำไมเราไม่ ผมไม่เคยเห็นนะคนที่ใส่วินหลังอะเราคนที่เขาช่างที่ทำให้เขาไม่แปลกใจเหรอว่าวินหลังไม่ค่อยเห็นนะ
เขาก็คุ้นเคยกับคนติดวินหลังอยู่แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็น
ครับ offroad กระบะ
Ranger Revo นะฮะหรือว่า
ครับ
VX
ครับ
แต่ว่ากรณีของ Fortuner นี่ คือบก.คือก็บอกว่า ผมเป็นคนชอบบุกเดี่ยวครับ
ครับโอ้บุกเดียวต้องครบ
ครับก็มีอันตราย
ครับ
เราจำเป็นต้องใช้เวลาที่เราสู้ไม่ไหว
ครับ
ครับบก.เราก็เลยจำเป็นต้องใช้แล้วก็ช่วยชีวิตผมมาได้หลายทริปแล้วครับ
ครับ
ดีมากครับ
วินหลังนี่หน้าที่ของมันก็คือเวลาเราพลาดพลั้งเราต้องแต่งอาการนะครับใช้วินหลังในการดึง
ครับ
นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยการใช้ยางมัทเทเลนนะครับแม็กเดิมแม็ก17นะครับใส่กับ
ครับ
BF Goodrich เป็น
275
KM2 นะครับ ยางขนาดเบอร์อะไรเนี่ยอยู่ตรงไหน 26 265 70 R17
270 265 70อันนี้เป็นล้อของรีโวตัว standard นะครับ
นะครับ ครับ ครับ
เอามาติดตั้งครับ
เรามาดูด้านหน้านะครับ อันนี้เป็น Fortuner นะครับรุ่น177แรงม้านะครับ บุกเดียวของต้องครบเพราะฉะนั้นข้างหน้านี่ครับ ใส่วิน ไอรอนแมนนะครับเพิ่มเข้าไปอีกแล้วโทษทีไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> เราไม่ใช่เราวินตัวนี้เปิดไอ อย่างนั้นยังไงถ้าสมมุติเราจะต้องปลดเอานี่
ไอออนแมนครับ
ปลั๊กไฟอยู่นี่ ต้องเรียกไอออนใช่ไหม
ครับ
เอาหน้าภาษาไทยเขาก็เขียนไอรอน
นี่ก็ เป็น 9,000 นะครับ ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าผมต้องการ
พอแล้ว เพียงพอเบา
น้ำหนักที่ไม่มากนักครับ
นี่ 9,500 ปอนด์นะครับ
แล้วก็มีปั๊มลมครับ
อันนี้เป็น winch เชือก 9,500 จริงๆแล้วสัดส่วนที่ถูกต้องก็คือแค่ 9,500ก็พอแล้วก็เพียงพอแล้วเพราะว่าน้ำหนักจะเบานะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องสร้างถาดเหล็กขึ้นมาอีกนะครับนี่ครับเพื่อจะยึดกับ
ครับบอกก่อน
แชสซี นะครับอ๋อเขาไม่ได้ถอดนี่ออกเหรอ
ครับ
ก็ของผมถอดนี่ออก นี่อันนี้ถอดออกแล้วเวลาเราบิดฟรีล่ะล้วงจากตรงไหน
ตรงนี้ครับ
อ๋อบิดฟรีต้องเปิดฝากระโปรง
ครับ
บิดนะครับ แต่ต่อไวเลสสายตรงนี้
ครับ
นะครับเครื่องยนต์เหมือนเดิม
เครื่องยนต์ไม่ได้มีการ modify ใดๆ
มีไอ้นี่มีไอ้นี่ นะครับเพิ่ม Air Locker ของอะไรครับ
ARB ครับ
ARB โอ้โหเล่นของออสเตรเลียแท้เลยเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมจำราคาไม่ได้จริงๆครับ
มี 5-6 หมื่น 70,000สมัยแรกๆนี่เป็นแสนกัน
ครับ
นะครับอันนี้ใส่ล้ออะไรครับ
ใส่ หน้าหลังครับ
นี่คันนี้ air lock หน้าหลังโอ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ครับ
ซ่อนรูปนี่ว่า <laughs> ซ่อนรูป air lock หน้าหลังป๋า นี่ air lock หน้าหลัง บุกเดียวชอบบุกเดียวคันเดียว winch หน้าหลัง air lock หน้าหลัง นะครับมี air lock หน้าหลังอ่ะเดี๋ยวไปดูสวิตช์ควบคุม air lock หน้าหลังนะครับโอ้เพิ่งรู้ซ่อนอาวุธ
สูบลมได้ด้วย สูบลมยาง อันนี้เป็น
นี่ air lock air lock
air lock นะครับ อันนี้เปิดสวิตช์ตัวแรกก็ปั๊มลมนะครับ
ปั๊มลงตืด
หลังจากนั้นเราก็จะเปิด
ล็อก
rear ก่อนครับ
หลัง
นี่ติดแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ต้องค่อยเปิด front ครับ
หน้า แยกได้
แต่เราไม่สามารถเปิด front ได้ถ้าไม่เปิด rear
อ๋อพูดง่ายๆเขาบังคับว่าเฮ้ย
บังคับครับ
คุณเอาอุปสรรคข้างหลังให้ผ่านก็พอนะไม่สามารถที่จะแยกตรงนี้ได้
ใช่ครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วเราก็ปิด
ปิด
front ก่อน ปิด rear แล้วก็ตามด้วยปิดปั๊มลม
แล้วก็ ครับ โอเคอาวุธจัดหนักรู้ละรอดอย่างเดียว นะครับคันนี้ไม่ธรรมดา
ใช้เดียวได้
บุกเดียวไงฮะ
สบาย
<laughs> ป๋าชอบบุกเดียวนะคันนี้ air lock หน้าหลังนะครับของคุณสุภักดิ์นะครับ
แล้วก็มีปั๊มลมครับ
มีปั๊มลมอีก ลูกเล่นเยอะจัง นะครับ ทำไมตัดสินใจเอารถสไตล์ Fortuner มาทำอ่ะไม่เอากระบะสักคันหนึ่งมันเงินมันตั้ง1.7 ล้านอ่ะ
เพราะว่า เราใช้ในชีวิตประจำวันครับแล้วก็ ต้องยอมรับว่าเรา
ไม่หารถเก๋งเล็กๆสักคันในชีวิตประจำวัน
ก็มี option พิเศษมี ปั๊มลมครับ
ปั๊มลม ปั๊มลมนี่
สำหรับ ARB
ARB ปั๊มลม
เราก็สามารถที่จะมา
มาเชื่อม ต่อปั๊มลมผมก็มีผมเป็นสูบจักรยาน
นะครับ
นี่ แล้วก็เสียบลม
แล้วเราก็จะมี เซ็นเซอร์
ครับ
บอ
ว่า เท่าไหร่
กว่าเท่าไหร่นะครับ
ครับผมยังไม่มีครับแล้วก็เสียบแล้วก็อันนี้เราก็เป็นจุกไอ้นั่นนี่
สะดวก สูบ
เช็ค
ตาครับ
ครับครับ
แล้วก็สูบได้นะครับ
เราจะเอาเท่าไหร่ อันนี้23เหรอ
ครับ offroad อย่างนี้ผมมักจะนิยม23 24เท่านั้นนะครับ
ระวังหลุดขอบนะ
ก็ใช่ครับต้องระวังหน่อยหนึ่งแต่ว่าการก่อถนนจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก
ครับ เฮ้ยอย่างนี้เล่นยางในเลยเชื่อผม
ครับ
ถ้าเล่น23นะสั่งยางในมาเถอะ
แล้วก็พอเราใช้งานเสร็จแล้ว
แล้วจะสบาย
เราก็ เอาลมออกมาได้ครับ ครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ
โอเคนะครับนี่นะครับ Fortuner ของคุณ สุพัฒน์สุภักอุ้ยโอ้โห ตกใจ เดี๋ยวเราไปดูลีลาการขับของคันนี้กันดีกว่านะครับ
เร่งส่งมาเลยค่ะพี่ เร่งอีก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 เร่ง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 มาเลยเร่งมาเลยเร่งมาเลย
สนับสนุนโดยช่างอ้วน รับผลิตงานโลหะทุกชนิดด้วยเครื่องจักรมาตรฐาน 0982835891 ราคาพักพวกกัน